กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันสุภาภรณ์ คงวุฒิปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตภาษีเจริญตลิ่งชันสี่แขวงกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ได้ให้โอกาสดิฉันได้ร่วมอภิปรายกรอบวงเงินงบประมาณประจำปี 2566 ในครั้งนี้ค่ะเพื่อที่ดิฉันจะได้ตั้งข้อสังเกตฝากไปทางรัฐบาล ให้ปรับปรุงแก้ไขค่ะท่านประธานคะ ขอสไลด์ที่1ค่ะ กรอบวงเงินที่ได้รับการอนุมัติจากครม.ในครั้งนี้นะคะ ทั้งสิ้นมีด้วยกัน 3,185,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงบประมาณปี 2565 จำนวน 85,000 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น 2.74% โดยมีส่วนต่างๆที่แยกเป็นส่วนประกอบนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ ท่านประธานคะถ้าเรามองโครงสร้างนะคะส่วนประกอบของงบประมาณอย่างผิวเผินนะคะดิฉันอยากจะบอกว่าเป็นการทำงบประมาณที่เขียนดีมากค่ะ อ่านแล้วรู้สึกมีความหวัง แต่ดิฉันก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเราจะมีความหวังหรือว่าสิ้นหวังกับกรอบงบประมาณในครั้งนี้ค่ะท่านประธาน ค่ะท่านประธานคะ เรามาดูกันนะคะว่าการตั้งงบประมาณที่สมาชิกหลายท่านนั้นนะคะได้อภิปรายผ่านไปเราจะพบว่าการตั้งงบประมาณในปีนี้นะคะเป็นการตั้งงบประมาณที่สูงขึ้นจากเดิมแค่ 1.01% หรือเป็นเงินที่ 23,937 32.7 ล้านบาทค่ะมีงบลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะในปีนี้ 83,144 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นจากงบประมาณก่อนถึง 13.59% ค่ะท่านประธาน ดิฉันอยากจะบอกว่า เมื่อพิจารณานะคะจากเล่มงบประมาณที่เพิ่งได้รับกันไปนะคะสองลังใหญ่ๆดิฉันก็มีเวลาในการศึกษาดูเนี่ยประมาณสัก1 อาทิตย์นะคะ ก็พบว่าการจัดงบประมาณนะคะมีข้อที่จะต้องตั้งสังเกตค่ะเพราะว่าจากสภาวะปัญหา ที่เศรษฐกิจของประเทศและของทั่วโลกนั้นตกต่ำนะคะจากการระบาดของโรคโควิด -19 วิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทำให้สภาวะเศรษฐกิจนั้นหยุดชะงักค่ะ รัฐบาลจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจภายใน ของประเทศอย่างเร่งด่วนแต่เมื่อมาพิจารณานะคะดูกระทรวงเศรษฐกิจที่ดูแลผู้ประกอบการ จากความสามารถในการแข่งขันการส่งออกได้รับงบประมาณเพียง 979.5 ล้านบาทค่ะหรือประมาณ 3% ของงบประมาณรายจ่ายปี 2566 เท่านั้นเองโดยแบ่งเป็นกระทรวงพาณิชย์ 6,489.5 ล้านบาทและกระทรวงอุตสาหกรรมอีก 4,490 ล้านบาทค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ งบประมาณของกระทรวงพาณิชย์นะคะเราต้องทราบนะคะว่ากระทรวงพาณิชย์นะคะมีภารกิจสำคัญในการฟื้นฟูปัญหาเศรษฐกิจสร้างผู้ประกอบการใหม่สร้างเศรษฐกิจฐานใหม่นะคะหรือสร้าง digital economy นั่นเองนะคะดูแลค่าครองชีพรูปแบบการจัดงบประมาณนะคะของกระทรวงที่ได้รับมาต้องบอกว่ายังเป็นแบบเดิมๆค่ะมีการจัดงบประมาณลงไปที่ งบประจำเป็นส่วนมากนะคะส่วนกรมการค้าภายในซึ่งดูแลค่าครองชีพได้รับงบประมาณเพียง 911.2 ล้านบาทนะคะ นอกจากนั้น SME ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายเล็กที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์ จัดสร้างงบความเข้มแข็งให้เพียง 696.98 ล้านบาทนะคะงบประมาณลดความเหลื่อมล้ำนะคะได้รับ การจัดสรรเพียง 387 ล้านบาทและที่สำคัญนะคะ งบประมาณที่ส่งผ่านให้กับทาง SME นะคะในการที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากโดยเฉพาะการพัฒนาสินค้า OTOP ได้เพียง 85 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ จากสภาวะปัญหาที่ได้บอกนะคะเราก็มาดูกันค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ อย่างที่ดิฉันบอกนะคะสังเกตการจัดตั้งนะคะเรามาดูการจัดตั้งการยกเลิกนะคะอันนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ของการจัดสรรนะคะในการทำงานของกระทรวงว่า กิจการที่เป็นนิติบุคคลในปีที่ผ่านมานะคะมีการ จัดตั้งใหม่เพียง 7,000 กว่ารายนะคะซึ่งลดลงจากปีงบประมาณเดิมนั้นถึง 19% และมีการจดยกเลิกของกิจการถึง 17.2% ค่ะแสดงว่าความล้มเหลวนี้สะท้อนนะคะให้เห็นว่าการจัดนั้นนะคะงบประมาณที่ลงไปนั้นยังไม่ตรงจุดเป้าประสงค์ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะสไลด์ถัดไปเลยค่ะ สไลด์ถัดไปเป็นของกระทรวง อุตสาหกรรมนะคะ ค่ะกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะมีภารกิจที่สำคัญก็คือในการช่วย SME เพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะคะเอื้อ ให้เกิดการลงทุนจากต่างประเทศค่ะ โดยจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้รับงบประมาณนะคะอยู่ที่ 4,490 ล้านบาทค่ะ ค่ะสไลด์ลงเลยนะคะถ้าไม่เจอค่ะ แล้วก็เช่น เดียวกันกับทุกกระทรวงนะคะที่ เราดูในเล่มงบประมาณจะพบว่าการจัดงบประมาณส่วนใหญ่น้ำหนักจะไปลงอยู่ที่สำนักปลัดนะคะซึ่งเป็นการใช้งบประจำค่ะและก็ส่วนที่น่าสนใจนะคะของกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นก็คืองบประมาณของสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ได้รับงบประมาณอยู่ที่930 ล้านบาทนะคะได้เพิ่มถึง 23.29% นะคะซึ่งสมอ.นั้นนะคะปกติเป็นหน่วยงานเชิงรับนะคะซึ่ง ได้รับงบประมาณลดลงค่ะเห็นว่า ในการจัดจ่ายงบประมาณของกระทรวงนั้นนะคะไม่ได้เล็งเห็นค่ะว่าความสำคัญนั้นจะต้องลงน้ำหนักไปตรงไหนนะคะเพราะนั้นดิฉันก็อยากจะบอกนะคะว่าการจัดทำงบประมาณนะคะที่ไม่คำนึงถึง สถานการณ์ปัจจุบันและความยากลำบากของพี่น้องประชาชนว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด ของโรคโควิด -19 และสงครามที่เกิดขึ้นนี้นะคะยังมุ่งหวังแต่ที่จะรอผลของงบประมาณรายได้จากการท่องเที่ยวแต่การลงทุนจากต่างประเทศโดยที่ไม่หันกลับมาพึ่งพาตัวเองนั้นนะคะ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าเรา ไม่กลับมา ใช้เงินภาษีของพี่น้องอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถก็จะทำให้ งบประมาณที่จัดขึ้นนี้เป็นงบประมาณที่ประชาชนจะสิ้นหวังอีกครั้งหนึ่งในกรอบรอบปีงบประมาณ 2566 ท่านประธานคะ ดิฉันจึงไม่สามารถที่จะรับหลักการ ของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ 2566 ในครั้งนี้ได้กราบขอบพระคุณค่ะท่านประธาน